แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเสียไปก็คือเป็น 6,250,000นะครับโอเค อัปเกรดแล้วก็ทำการ rush เลยนะครับผมเรียบร้อยโอเค ถ้าหากว่าอัพมาขั้น4ก็ 80,000 60,000 100,000เลยยาเร่งโตนี่ขวดละแสนเลยนะซึ่งค่อนข้างจะเปลืองมาก สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมแป๊ะดูดแหนมกับเรื่องของเจ้าเก่าราเดิมกับ Happy Hog กันแต่กับ Happy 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 Hog อีกแล้วนะครับผมนะ
Get my happy, happy dog, or just a happy, happy, happy.
เราก็ห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะผู้ชมเรากลับมา come back is fucking real แล้วโดยที่ตอนนี้ในหมูของผมเนี่ยในหมู <laughs> ตอนนี้ครับผมโดยที่ตอนนี้อีกแล้ว <laughs> โดยที่ตอนนี้ในคอกของผมนะครับมีหมูพิเศษนะครับพูดว่าเป็นหมูพิเศษละกันนะครับหมูพิเศษก็คือมีค่อนข้างเยอะแล้ว1 2 3 3 3 3 6 3 3 9 3 4 3 5 3 6 18 19 ตัวนะครับแล้วก็จะมาทำการถลุงกันแต่ว่าจะไม่ได้ถลุงหมูพิเศษนะครับแต่เราจะมาถลุงหมูเบอร์เกอร์แสนอร่อยนะครับผมนะเราจะมาดูว่าหมูเบอร์เกอร์เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับสิ่งที่ จะทำให้คุณได้ตัวนี้มานะอยู่ที่ดวงของคุณนะครับอยู่ที่การผสมพันธุ์หมูเบอร์เกอร์แสนอร่อยเนี่ยเวลานำมันมาแล้วทำอะไรไม่ได้นอกจากเอามาขายเหมือนกันนะมันก็มีเวลาที่มันจะตายนะอีก12วันของผมเนี่ยมันก็จะเสียชีวิตนะครับวิธีการให้อาหารก็คือนะครับคุณให้อันนี้ก่อนนะครับผมนะให้เสร็จให้หมูให้เบอร์เกอร์ก่อนนะครับทีนี้หมูของเราก็จะมีสถานะบวก6นะครับแล้วก็ค่อยให้อาหารอันนี้เห็นไหมครับซึมเข้าไปนี่ครับผมโอเคมาดูกันว่าตอนนี้เท่าไหร่ละ99ละ เห็นไหมครับเราก็ทำการให้อาหารเพิ่มไปเลยเห็นนี่นะครับ โอเคครบแล้วนะครับตอนนี้ก็ 1,000 แล้วครับ1,000 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะกับหมูเบอร์เกอร์แสนอร่อยนะครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนเลยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องอัพให้เล้าของคนเนี่ยคอกของคนฟาร์มของคนเนี่ยมาถึงขั้น4ก็ได้นะครับอยู่ที่ขั้น3ก็พอนะครับเก็บได้18ตัวก็พอแล้ว นะเพราะถ้าหากว่าเก็บ24ตัวเมื่อไหร่แบบผมข้างบนนี้เห็นไหมครับว่าผมสามารถเก็บได้24ตัวราคาอาหารเนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น 80,000 ซึ่งมันจะไม่ค่อยดีนะตรงนี้ผมอยากจะเตือนไว้ก่อนปกติอันนี้มัน 40,000 ใช่ปะล่ะไอยาเร่งคลอดเนี่ยถ้าหากว่าอัพมาขั้น4ก็ 80,000 60,000 100,000เลยยาเร่งโตนี่ขวดละแสนเลยนะซึ่งค่อนข้างจะเปลืองมากนะครับส่วน ตังค์ผมมี24ล้านนะซึ่งเป็นปกตินะของคนที่เขาเลเวลประมาณ50กันเนี่ยมันก็จะยาประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าตังก็จะประมาณเนี้ยนะครับผมนะโอเคผมจะทำการอัปเกรดโรงแปรรูปก่อนนะอัปเกรดโรงแปรรูปก็คือมันทำให้เราสามารถที่จะแปรรูปได้เป็น4ขั้นเลยนะครับก็คือแปรรูปได้พร้อมกันนะครับ4เมนูเลยนะครับคือทำอาหารได้4เมนูแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเสียไปก็คือเป็น 6,250,000นะครับโอเค อัปเกรดแล้วก็ทำการ rush เลยนะครับผมนี่เวล up ไปเลยพอเราแค่กด up นะครับเวลก็ up เลยนะฮะแล้วก็ rush ให้เสร็จเลยนะครับซึมเข้าไปเรียบร้อยโอเค ฟาร์มของผมเป็นฟาร์มใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหนลองอาบน้ำดิสกิ้งสกิ้งสกิ้งให้หมูอาบน้ำก่อนนะผมนะ <coughs> นี่ไอหมูเอเลี่ยนตัวนี้ครับผมนะแม่งมาทำการเอาขี่ยานแล้วก็ขี้ใส่เยี่ยวใส่เยี่ยวใส่หมูกูนะครับ ส่วนไอคนชาวไร่นี่ก็เป็นตัวเดิมเลยนะครับแล้วก็ไอคนเฝ้าฟาร์มนะยามผู้ดูแลฟาร์มของเรา กลายเป็นตัวขี้เปียกตมโปนี้นะครับผมนะแล้วก็บรรยากาศก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนอยู่ดาวอังคารเหมือนอยู่ดวงจันทร์นอกโลกอะไรเงี้ยนะเท่ดีเท่ดีนะครับผมนะโอเคแล้วก็มาทำการนำหมูตัวนี้นะครับมาแปรรูปอันนี้คือน้ำหนัก 1,300 นะครับผมไม่สามารถที่จะทำน้ำหนัก 1,000 ได้นะแล้วผมก็ได้ทำการลบเพื่อนไปแล้วด้วยนะครับนะลบเพื่อนไปค่อนข้างเยอะมาก ผมไม่รับมั่วแล้วนะครับไม่รับเพื่อนมั่วแล้วเพราะว่านะครับสาเหตุที่ผมไม่รับเพื่อนมั่วเนี่ย ซึ่งก็เพราะว่าผมเจอมากับตัวแล้วนะครับผมนะ ถามว่าเจออะไรเจอลุมวางยานะครับผมนะนี่รูปที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะ คือวางยาโดยที่ ถ้าแบบแต่ละคนมาวางคนละทีสองทีผมก็เข้าใจดีแต่ว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมาลุมกระหน่ำวางยาผม4 ทีติดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันมากเกินไปกับการที่ทำหมูผมจาก 1,000 โลนะครับเหลือ300 โลนะครับผม จาก700 โลนะครับเหลืออยู่100 โล ผมก็เลยแบบ โอ้โหคือต้องลบนะผมลบแทบทุกคนเลยนะลบแทบจะทุกคนส่วนบางคนที่ยังเห็นมาวางยาอยู่นะล่าสุดเดี๋ยวจะพามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมชื่อว่านินจาน้อยคนเนี้ยยังผมมั่นใจว่าถ้าหากว่าผมเจอเขานะครับในเพื่อนยังไงผมต้องลบคุณนินจาน้อยแน่ๆนะครับผมนะ อันนี้จริงๆคือกูต้องลบมึงแน่นอนอ่ะกูมั่นใจเลยนะครับคือไม่เจอคุณนินจาน้อยเลยนะ เนี่ยผมเลื่อนยังไงก็ไม่เจอแล้วมันไม่เจอจริงๆนะครับวิธีการก็คือเราต้องลบบางคนนะครับที่เขาเป็นเพื่อนผมในเฟซนะครับเวลาผมกดเนี่ยนะครับผมลบเขาก็จริงนะครับผมลบเขาก็จริงแต่ว่า เขาก็จะกลับมาใหม่เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมในเฟซนึกภาพออกไหม
No.
วิธีการที่จะเอาให้เขาหลุดออกจากวงโคจรไปเลยก็คือเราต้องลบเพื่อนในเฟซเขาด้วยนะครับซึ่งคนพวกนี้ผมก็มีแววที่จะ ลบเพื่อนเขาในเฟซด้วยนะครับเดี๋ยวก็ add เขาไปใหม่นะครับบางคนที่รู้จัก ซึ่งคนที่รู้จักก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องลบนะผมต้องทำจริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า ผมก็กลัวเขามาเล่นงานผมด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยจะได้แบบเก็บพื้นที่ไว้ให้คนดีๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ดีนะแต่เขาไม่เล่นกันแค่นั้นเองนะครับผมนะเก็บพื้นที่ไว้ให้คนดีๆมาอยู่กับ มาเป็นเพื่อนผมหน่อยนะมาคอยช่วยเหลือผมคอยปี้หมูผมคอยให้อาหารหมูผมมันจะดีกว่านะครับมันจะดีกว่าที่พวกคุณจะมากระหน่ำวางยากูจนแบบ หมูในคอกกูแบบผอมเป็นหมูแบบหมูตากแห้งเลยนะครับไอเวนนะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อมาทำการขายหมูแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่านะครับหมูของผมก็แฮมเบอร์เกอร์ตอนนี้นะครับโทรอีกรอบคือถ้าขายเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ140,000นะครับผมนะแต่ถ้าหากว่าเอาไปแปรรูปเราจะได้เท่าไหร่นะครับโดยการที่ผมจะแปรรูปคือผมจะแปรรูปโดยใช้สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ1กิโลนะครับจะอยู่ที่77บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าแปรเป็นขั้นที่4เนี่ยค่าสุดยอดเนี่ยคือมันต้องใช้เป็นใบแปรรูปด้วยนะครับซึ่งผมไม่มีใบแปรรูปนะครับผมนะโอเคผมก็ใช้เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วกันนะฮะนี่1ตัวนะครับใช้เงินในการแปรรูปอยู่ที่ 77,231 นะครับผมนะ แล้วก็น้ำหนัก 1,300 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าใช้แล้วก็ประมาณใช้ 150,000นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า2ตัวที่เราแปรรูปเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมนะโดยการที่เสีย 150,000กับเสียแค่พริกไทยดำนะครับโอเค3 2 1อิชกันได้ปลาฮึบปุ๊บโอ้โห100พันหมื่นแสนล้านโอ้โห2.3 ล้านครับผมนะคือได้มา2.3 ล้านนะครับถือว่า 1,000 โลไอหมูแฮมเบอร์เกอร์ถามว่าโอเคไหมเยี่ยมอยู่นะสำหรับผมผมว่าเยี่ยมยาวเลยนะครับถือว่าเยี่ยมอยู่นะใช้เวลา15ชั่วโมงเองนะครับซึ่งน้อยกว่าไอพวกหมูแลนี้แน่นอนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมนะผมขายหมู2ตัวนี้ไปเพื่อที่ผมจะทำการหาหมูพิเศษนะครับหาหมูพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้พวกหมูพิเศษเนี่ยมันจะได้ มาเต็มเล้าผมสักทีนะครับตอนนี้ก็เราต้องขายไอหมูหมีหน่อยหมูหมีของผมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,400 นะครับแต่ว่าต้องขายทิ้งเพราะว่าแม่พันธุ์ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะโดนวางยาเอานะครับส่วนในตัวนี้เราก็ต้องขายนะครับแล้วเราหาพิกซี่ตัวใหม่เราจะผสมพิกซี่เพื่อหาพิกซี่ตัวใหม่แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งนะครับคือเป็นแม่พันธุ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แม่พันธุ์ที่แบบว่าน้ำหนักไม่เยอะเวลามีคนมาวางยามันก็จะไม่เจ็บตัวมากนึกภาพออกไหมครับผมนะโอเคผมขายเจ้าหมูหมีสาวแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ขายโดยตรงนะ เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่จะขายก็คือสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับผมแล้วก็ทำการขายเจ้าหมูหมีนะเจ้าหมูหมีอยู่ไหนเอ่ยเจ้าหมูหมีนี่ไงเห็นไหมน้ำหนักมันอยู่ที่ 1,400 นะครับแปรรูปทีนึงใช้มา 180,000 นะครับแปรรูปไปซุ่มโอ้โห เชี่ยตัวเดียวอ่ะทุกคนดูดิตัวเดียวอ่ะคือแค่ตัวเดียว 1,400 อ่ะแต่ว่าราคาแม่งแพงกว่าหมูแฮมเบอร์เกอร์อีกอ่ะ ไอหมูแฮมเบอร์เกอร์นี่แม่งดูกากเลยนี่แค่ตัวเดียวนะชิบหายนะครับผมโอเคต่อไปก็เดี๋ยวผสมพันธุ์นะครับผมนะเหมือนเดิมเอาไปปี้กันนะ ตัวไหนก็คือมันน่าจะเป็นที่เรื่องของดวงมากกว่านะไอการปีหมูแล้วได้หมูทองเนี่ยนะครับผมนะ อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ดวงจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็ลองหลายรูปแบบแล้วจากการที่ดูพี่คิงผมก็ลองทำมาแล้วนะครับผมมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับมันก็ดวงจริงๆนะครับผมโอเคได้ปีเตอร์แพนมาก็ต้องขายทิ้งนะปีเตอร์แพนก็คือขยี้ทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยหรือว่าจะเลือกเป็นหมูวิญญาณเย็นเยือกก็ได้นะที่ผมใช้ไปนะครับผมนะเนี่ย ที่ผมแบบตอนนั้นผมก็ไลฟ์อยู่ใน PDN Gaming นะไลฟ์อยู่แล้วก็เหมือนกันนะครับมันก็มีค่าเท่ากันอ่ะคือมันไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าดวงผมไม่ดีอันนี้ผมก็ไม่รู้นี่ได้มาแล้วเห็นไหมมันง่ายมากนะผมแล้วก็ทำการให้อาหารน้องเลย นะซึ่งกระลาบัมเข้ามาโอเคได้เหรียญมาครับเหมือนเดิมครับก็ทำการขายตัวนี้ทิ้งนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยขายทิ้งไปเลยไอ้หมูปีเตอร์แพนขี้เปียกนะครับ แล้วก็มาทำการแปรรูปนะครับผมนะโอเค หมูสเต็กพริกไทยดำนะครับแล้วก็ตัวนี้600น้ำหนัก600นะครับได้เท่าไหร่1,200,000โอ้โหเยอะมากนะครับผมนะตังเยอะมากตอนนี้ยูนิคอร์นก็มีน้ำหนัก509แล้วนะครับผม590นะครับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมก็จะ ทำการมาไอ้พวกเนี้ยถามว่าใจจะอยากขายไหมเดี๋ยวต้องเลี้ยงสัก1,000 โลก่อนนะสัก1,000 กิโลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหมาบักเนี่ย1,000 โลแล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยยังไม่1,000 โลไงเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปขายแยกแล้วกันนะครับคือสาเหตุที่ผมไม่ได้ขายคลิปนี้ใจคืออยากขายแต่ว่าผมอยากจะให้ตัวนี้มันพันก่อนนะครับและทีนี้เดี๋ยวจะได้มาทำคลิปขายทีเดียวนะครับผมโอเคในคลิปนี้ก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าหมูแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยครับผมไอตัวแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันขายแล้ว 1,000 กิโลตัวหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าหาร2เลยนะคิดกันแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะโอเค2 3 7 8 2 9 5นะครับหาร2นะครับจะอยู่ที่ประมาณตัวละ1,100,000นะครับผมก็1,000 โลนะครับจะอยู่ที่ล้านเดียวนะ1,100,000ประมาณนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่ากับไอหมูเกรดม่วงนะเพราะยังไงหมูเกรดม่วงมันก็ never die อยู่แล้วนะครับมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคเร่งโตน้องไป เร่งโตไอ้เจ้าป๊อกป้อไปก่อนนี่เร่งโตโตไปที่เรียบร้อยแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไปปี้ต่อได้เลยนะครับผมนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวหาเป็นไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกตัวทองนี่แหละสำคัญมากนะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมนะครับผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน LD Player นะครับข้อดีของ LD Player เนี่ยคือสามารถที่จะ macro ได้เนี่ยเห็นไหมผมจะ macro โชว์ผมปล่อยเลย กด ผมตั้งให้มันกดตรงนี้ไว้ที่เลข0เห็นไหมกดเลข0ปุ๊บ กดเลข0ค้างไว้มันเป็นการกดคลิกแบบเบิ้ลนะเลข0เนี่ยแล้วผมก็เอาเมาส์ไปกดที่หน้าจอปั๊บออกข้างหน้าจอ มันก็ปล่อยได้เลยเห็นไหมครับ ที่ผมมาทำอย่างนี้เพราะว่าผมจะหาน้ำยาปรับยีนนะครับผมได้ถามผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนแล้วนะครับ ตอนที่ผม LIVE สดมีหลายๆคนมาคอมเมนต์คอยบอกผมใช่ไหมว่า มาหมุนเอาดีกว่าเพราะว่าใน8มันค่อนข้างเยอะนะใช้80เพชรเลยเพื่อที่จะได้น้ำยาปรับยีนขวดเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่ามาหมุนใน80เพชรเนี่ยยังมีโอกาสได้ขวด2ขวดซึ่งมันก็พอๆกันนะครับแต่บางคน80เพชรก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะแต่บางคนนะบอกเลยว่า เขาไม่ต้องใช้พึ่งดวงตรงนี้เพราะเขาเงินเหลือไงเขาก็เติมเละเลยซื้อเละเลยนะครับผมนะอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าอย่างเราที่เติมน้อยๆหรือว่าบางคนที่เป็นสายฟรี แนะนำว่าให้หมุนเอาก็ได้นะหมุนหายาปรับยีนเอาก็ได้แต่ว่าถ้าหมุนได้ยาถ่ายแล้วก็อย่ามาวางยาบ้านกูเพราะเดี๋ยวกูลบเพื่อนนะเนี่ยกูได้ยาถ่ายแล้วนะครับผมนะผมก็จะไปวางคนที่แบบเหมือนจะไม่เล่นอะไรเงี้ยคนที่เขาไม่ค่อยเล่นอย่างเงี้ยหรือถ้าหากว่าบางคนเล่นผมก็จะขออนุญาตเขาก่อนจะดูหมูเขาก่อนว่าหมูในฟาร์มของเขาเนี่ย มีน้ำหนักมากไหมถ้ามีน้ำหนักมากเราจะไม่วางนะเราจะไปวางหมูที่แบบบางทีหมูเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยมันควรจะวางอันนั้นนะวางได้เขาก็จะไม่ว่าพอวางยาถ่ายเสร็จเราก็รักษาให้เขาเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่ามันรักษามาทดแทนกันไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันลดนะน้ำหนักหมูมันลดมันจะแซดแล้วตั้งแต่มึงโดนรู้สึกว่ากูโดนวางกูก็แซดแล้วนี่ไงได้มา1ขวดแล้วเป็นไงครับได้1ขวดแล้วถือว่าดีดวงดีแต่ถ้าหากว่าใน90เพชรที่ผมมีได้มา2ขวดเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ผมจะต้องเปิดให้เหลือแค่50เพชรเพราะว่าต้องเก็บไปน้ำยาเร่งนะครับผมนะโอเคนี่6แล้วเห็นไหมเหลืออีกเท่าไหร่ตอนนี้นะครับเหลืออีก2ทีโอกาสแค่2ทีปุ่มเข้าไปตัวสุดท้ายท้ายครับผมนะนี่โอเคหมดละหมด passion แล้วเขาเรียกว่าหมดละหมดโอกาสแล้วครับผมนะ ได้ชีสเบอร์เกอร์นะครับผมนะโอเคไม่เป็นไร50เพชรนี่เก็บไว้ซื้อเป็น ยาบำรุงครรภ์นะครับผมนะโอเคสำคัญเลยนะยาบำรุงครรภ์นะครับ เหมือนเดิมครับทำการผสมพันธุ์ครับเอาหมูไปปี้ครับนะครับผมนะปี้มัมมี่เลยนะครับผมนะ ที่ผมทำอย่างเงี้ยคือตอนนั้นนะผมนั่งอยู่ประมาณน่าจะหลายชั่วโมงเลยแหละ4 ชั่วโมงนะครับผมนั่งทำหมูหาหมูทองนะครับซึ่งลองทุกสูตรนะครับที่หลายๆคนคอมเมนต์มานะก็เหมือนเดิมนะสรุปว่าดวงครับอยู่ที่ดวงนะมันไม่ได้นะครับผมนะ นะครับพูดเลยว่าไม่ได้จริงๆนะครับโอเค20นะครับคือใช้ตังค์เยอะมากผมพูดเลย นะใช้ตังค์โคตรเยอะนะโคตรปลาละเยอะนะครับโอเคเร่งคลอดไป เก็บไปนะครับผมได้ตัวอะไรมาดูดิ อย่าเพิ่งมาโดกันนะโอ้โหหมูขี้เปียกนะผมได้หมูขี้เปียกมาครับผมโอเคเหมือนเดิมครับ ไปปี้ครับผมนะเอาหมูไปปี้ปี้เลย แล้วก็เหมือนเดิมครับวิ่งไปนะครับโอเค เร่งเข้าไปครับผมนะโอเค นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ทำการ เล็งเข้าไปนะครับไหนโอ้ได้ขี้เปียกอีกแล้วแม่พันธุ์ขี้เปียกอีกแล้วนะครับผมนะขายไปครับ นี่ขายได้นะครับผมนะ ขายไปนะครับนี่โอเคเหมือนเดิมผสมไป ปี้ครับผมเรียกว่าปี้นะ ผมเรียกว่าเอาไปปี้แล้วกันนะอย่าว่ากันนะโอเคเย็นยาเยือกครับ เย็นยาเยือกปี้กับเย็นยาเยือกนี่ปี้กับเย็นยาเยือกครับผมนะเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเร่งไปครับเอาไม่ใช่เร่งคลอดเร่งคลอดไม่ใช่เร่งโต จะไปเร่งโตทำเหี้ยอะไรเพื่อนเร่งคลอดไปนะครับ ซึมกระลาบัมโอเคตัวอะไรโหเยลลี่อีกแล้วลูกรัก ขี้เปียกจัดเนี่ยคือมันต้องอยู่อย่างเงี้ยครับเร่งไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆการจะได้หมูทองมันก็อยู่ที่ดวงคุณนะอย่างเช่นผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการคือโอกาสที่จะได้หมูทองหมูพิเศษเนี่ยมันมีโอกาสได้ง่ายมากนะครับโดยการที่คุณจะใช้มีน้ำยาปรับยีนแล้วก็น้ำยาเร่งน้ำยาบำรุงครรภ์นะครับแล้วก็ปรับยีน2อันนะบำรุงครรภ์กับปรับยีนนะ โอเคผมจะเอาไปปี้กับเย็นยาเยือกแล้วกันปี้กับเย็นยาเยือกปี้กันเลยนะครับหลังจากปี้กันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการนี่เลยนะครับใช้น้ำยานะฮะ จะใช้ปรับยีนก่อนหรือว่าเร่งบำรุงครรภ์ก่อนก็ได้นะครับผมนะนี่บำรุงครรภ์คืออันนี้ เห็นไหมบำรุงครรภ์ นี่ซื้อมาเลย50เพชรแม่งโคตรแพงเลยนะครับผมนะโอเค ตังเพชรกูหมดแล้วด้วยนะครับอันนี้โอเคใช้ยีนปรับยีนไปนะครับ ทำการปรับยีนไปก่อนแล้วก็ใช้บำรุงนะครับผมนะบำรุงต่อเลยนะครับ นี่บำรุงครรภ์ต่อเลย ป้อมครับผมนะโอเคจะใช้เร่งคลอดธรรมดาก็ได้นะเร่งคลอดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเร่งคลอดระดับสูงก็ได้ นะแต่ผมมีเร่งคลอดระดับสูงก็คือใช้เร่งคลอดระดับสูงมาเลยนะครับ3 2 1ดูว่าจะมีหมูพิเศษหรือเปล่านะไปครับโป่งเข้ามานี่ไง นี่ไงมีหมูกระต่ายมาตัวหนึ่งครับผมโอ้หมูกระต่ายแล้วก็หมูขี้เปียกตัวหนึ่ง เท่ากับว่าแม่งก็ยังยากอยู่ดีแต่ก็ยังรู้สึกว่าน่าจะได้ง่ายกว่านะครับผมนะ อันนี้เก็บไว้ไอหมูกระต่ายขี้เปียกนะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะโอ้ย หมูกระต่ายมันได้จากการหมุนกาชานะข้างบนเลื่อนมาข้างบนแต่อันนี้แม่งขี้เปียกขายทิ้งไปเลยครับ ถือว่าดวงเราไม่มีเลยนะอันนี้จากใจจริงคือมันได้ยากมากผมพูดเลยคนเป็นดวงดีอ่ะช่วยไม่ได้นะครับโอเคไปแล้วครับก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยอย่าลืมซื้อติ๊กเกอร์ไลน์ผมด้วยแล้วกันลิงก์อยู่ด้านล่างครับสวัสดีครับ